องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่พุทธมณฑลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่ผู้ทรงคุณวุฒิตลอดจนผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากทั้งสองสถาบันรวม สามพันแปดร้อยหกสิบห้า คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นสถาบันการศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพและเทคโนโลยีมุ่งพัฒนาองค์ความรู้ให้สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงพร้อมนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในห้องเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกมีหลักสูตรเพื่อรองรับการประกอบวิชาชีพและงานด้านต่างๆ แปดสิบสาม หลักสูตรได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชีย คิว เอส World University สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ภายใต้ความคิดสร้างสรรค์สู่สังคมประกอบการยุคดิจิทัลผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติสู่สังคมการประกอบการโดยพัฒนาหลักสูตรสร้างความร่วมมือสร้างงานวิจัยนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับสากล